สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวานนี้ที่ห้องประชุมคชสารอบจ.จังหวัดเชียงรายนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานพิธีเปิดงานสัมมนาตลาดนำการผลิตแซนด์บ็อกซ์เชียงรายเกษตรกรได้อะไรโดยมีนายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสุภาพันธ์หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่ตลอดจนผู้นำภาคประชาชนเข้าร่วมพิธีโดยนายนิพนธ์กล่าวตอนหนึ่งว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการดูแลพี่น้องเกษตรกรไทยทุกจังหวัดโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยมีเป้าหมายคือการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรไทย ปศุสัตว์แจ้งกรณีไต้หวันพบเชื้ออหิวาแอฟริกาในสุกรจากกุนเชียงไทยนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่าไต้หวันตรวจพบกุนเชียงปนเปื้อนเชื้อไวรัสอหิวาแอฟริกาในสุกรซุกซ่อนในพัสดุไปรษณีย์ส่งจากประเทศไทยซึ่งนักท่องเที่ยวลักลอบนำเข้าไต้หวันนั้นกรมปศุสัตว์เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าเป็นกุนเชียงที่ผลิตจากโรงงานที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยมาตรฐานการผลิตและรสชาติที่ดีแต่อย่างไรก็ตามกรมปศุสัตว์มิได้นิ่งนอนใจได้เร่งตรวจสอบเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเนื้อสุกรที่นำมาใช้ผลิตกุนเชียงน่าจะมีการลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการและเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบนครบาลห้าจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนผ่าน เฟซบุ๊ก ชื่อเหล็กรูไทยแลนด์ดินแดนไทยธรรม สองสอง ที เอช เป็นกลุ่มปิดมีสมาชิกในกลุ่มเกือบ สองพัน คนมีการโพสต์ขายอาวุธปืนและชิ้นส่วนอาวุธปืนโดยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเหล็กรูกูสร้างมาเป็นผู้ดูแลและได้โพสต์ขายให้สมาชิกในกลุ่มในพื้นที่จังหวัดระยองและอีกคดีกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดย่านบางพลัดณลานอเนกประสงค์กองบัญชาการตำรวจนครบาล สำนักข่าวทั่วไทยขออนุโมทนาบุญด้วยครับพลตำรวจตรีดรเสนิตและคุณมนสิการสำราญสำรวจกิจพร้อมด้วยดรพีรวัฒน์สุรเสษฐ์ประธานกตตรกทมภาคประชาชนและสนชนะสงครามดรทัชวินสุรเสษฐ์ประธานกตตรบกนหนึ่งและบกสปพหนึ่งเก้าหนึ่งพร้อมญาติมิตรและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีปรงผมนาคและพิธีอุปสมบทนายทรัพย์สินศรีประเสริฐบุตรชายของพลตำรวจตรีมนชัยศรีประเสริฐผู้บังคับการกองตรวจราชการสิบกับนางสาววรัญญาเอี่ยมอัมพาณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารเขตพระนครเมื่อวานที่ผ่านมา พรุ่งนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีปล่อยแถว สร้างความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยววิถีใหม่ New Year New Normal สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสุคุณพรหมมายน ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว พร้อมด้วยผู้แทนสถานทูต ผู้แทนกรมอนามัย ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจนครบาล ตำรวจสำนักตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ และอาสาสมัครช่วยเหลือตำรวจท่องเที่ยว เข้าร่วมในพิธี ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ถนนพระรามหนึ่ง ปทุมวัน หนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทนสาขาหนึ่งที่ห้างไทยแสงอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและสาขาสองตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจระเข้ร้องตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดนับพันรายการราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้ว
มาแล้วมห้าสิบเก้า เราชนะ ฉีดได้ทุกคน ฉีดได้ทั้งบ้าน เรนเจอร์สเกลตายเรียบทั้งยุงและแมลงสาบ กระป๋องใหญ่ในราคากระป๋องเล็ก ห้าสิบเก้า บาท เรนเจอร์สเกลห้าสิบเก้า บาท เริ่มแล้ววันนี้ของมีจำนวนจำกัด